สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Marvel Super War กันอีกแล้วนะฮะ และแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะมาพรีวิวสกิลฮีโร่ตัวใหม่กันนะครับ นั่นก็คืออดัม วอร์ล็อคนั่นเองนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าอดัม วอร์ล็อคเนี่ยนะครับผมจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะครับเป็นฮีโร่อ่าตัวใหม่เลยเป็นสายพลังงานนั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโกงมากนะครับผมจะอัปเดตเข้ามาในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะเราจะมาดูสกิลของเขากันดีกว่านะครับว่าสกิลแต่ละสกิลของเขาเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับไม่พูดมากนะครับไปดูกันเลยดีกว่าจัดไป และนี่ก็คือฮีโร่ตัวใหม่นะครับอดัม วอร์ล็อคนั่นเองนะครับก็เป็นฮีโร่โจมตีระยะประชิดสายพลังงานนั่นเองนะครับตัวของเขานี่นะครับค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมในส่วนของอ่าพลัง damage ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูการดูดซับพลังงานหรือแม้กระทั่งการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้มันค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับสำหรับอดัม วอร์ล็อคนี่นะครับผมจะมีทั้งหมดสามสกิลนะครับผมเป็นสกิลกดใช้นะฮะแล้วก็สกิลติดตัวอีกหนึ่งเป็นสี่สกิลนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกิลติดตัวกันก่อนดีกว่านะครับ สกิลติดตัวนะครับบอกได้เลยว่าฮีโร่ตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่สกิลติดตัวของเขานะฮะทุกๆครั้งที่เขาฆ่า creep นะครับเขาสามารถที่จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองได้สูงสุดถึงสี่หน่วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวเองเป็นห้าเท่าของการฆ่า creep นะครับแสดงว่าฆ่า creep เนี่ยเราได้เลือดสี่หน่วยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นห้าเท่าของสี่หน่วยนะครับนั่นก็คือยี่สิบหน่วยนั่นเองนะครับ signature อีกอย่างหนึ่งของตัวเขาก็คือเมื่อเขาเนี่ยได้รับ damage แบบรุนแรงนะครับเขาเนี่ยจะกลายเป็นดักแด้อยู่กับที่ขณะที่เราอยู่ในดักแด้เนี่ยนะครับผมทุกวินาทีเนี่ยนะครับจะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสี่วิเนี่ยก็จะออกมาจากดักแด้นะฮะ มาดูสกิลที่หนึ่งกันนะครับสำหรับสกิลที่หนึ่งเนี่ยจะมีอยู่สอง step นะ สกิลหนึ่งจะเป็นการกดชาร์จนะมันจะมีบอกอยู่บน เอช พี ของเราอะนะครับผมเป็นหลอดอ่าเป็นเกจเล็กๆอะพอเรากดชาร์จนะครับผมตัวของเขาเนี่ยจะทำการต่อยไปยังทิศทางที่กำหนดสร้าง damage พลังแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูนาน หนึ่งจุดห้า วินาที แต่ถ้าเราชาร์จพลังนานกว่าหนึ่งวินาทีหลายคนก็คงน่าจะสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะกะเวลายังไงนะครับว่ามันเลยหนึ่งวินาทีไปแล้วก็สังเกตได้จากขีดสีเหลืองๆนะครับว่ามันเลยหัวกะโหลกหรือยังถ้าเขาชาร์จเลยหัวกะโหลกหรือว่าเลยหนึ่งวินาทีมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำการสร้าง damage นะครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่งจุดห้า วินาทีและถ้าเกิดว่าเราปล่อยสกิลโดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเขาก็จะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ให้กับตัวเองจำนวนหนึ่งด้วย skill สองเมื่อกดใช้เนี่ยจะทำการปล่อยแสงออกไปสร้าง damage แก่ศัตรูนะครับ หากภายในสองวินาทีศัตรูยังอยู่ในขอบเขตของเขาเนี่ยนะครับก็จะทำการดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองแล้วก็ทำการ stun ไป หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับซึ่งขอบเขตเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะครับผมจะมีเป็นแบบวงกลมสีเหลืองๆอ่ะนะครับผมซึ่งไอขอบเขตเนี่ยนะครับมีระยะอยู่ที่เก้าร้อยหลานะฮะ skill ที่สาม Ultimate Skill นะครับซึ่ง skill ที่สามเนี่ยเขาจะมี skill ติดตัวด้วยนะ skill ติดตัวของ skill ที่สามนะครับทุกๆ ครั้งที่เรากดใช้ skill ที่สามนี่นะครับผมก็คือว่าทุกหนึ่งวินาทีเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการเก็บ stack นะครับผมเป็นพลัง power มาหนึ่งหน่วย สร้าง damage แก่ฮีโร่เนี่ยจะได้เพิ่มมาอีกสิบหน่วย สร้าง damage กับ creep เนี่ยจะได้เพิ่มมาอีกห้าหน่วย skill สามเมื่อเรากดใช้เนี่ยอดัม วอร์ล็อคจะทำการดูดพลังอย่างต่อเนื่องทุกวินาทีเนี่ยจะสร้าง damage พลังพร้อมกับฟื้นฟูค่า เอช พี แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้าง damage ใส่ creep เนี่ยนะครับก็คือว่าการฟื้นฟูมันจะลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแปดวิเนี่ยเราสามารถที่จะกดใช้ ulti ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสร้าง damage แก่ศัตรูโดยรอบแล้วก็พลัง super power ที่เราเก็บมาเนี่ยนะครับผมแต่ละหน่วยเนี่ยจะทำการเพิ่ม damage เข้าไปอีกนะครับผมซึ่งสามารถที่จะเพิ่ม damage ได้สูงสุดถึงสามเท่านะฮะ ผมจะสรุป skill ที่สามให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับผม skill ที่สามเนี่ยเราสามารถที่จะกดใช้ได้สองครั้งนะครับกดใช้ครั้งแรกเนี่ยนะครับภายในแปดวิถ้าโดนฮีโร่หรือว่าโดน creep จะเป็นการเก็บ stack แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองและกด skill นี้อีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage และ stack หรือว่าพลัง super power ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับเปรียบเสมือนได้กับโบนัส damage นะครับมันก็จะบวก damage เข้าไปอีกนะครับซึ่งสามารถบวก damage ได้สูงสุดถึงสามเท่าเลยนะฮะ ตัวอดัม วอร์ล็อคเนี่ยนะครับมีความคล้ายคลึงกันกับ Ancient One อยู่แบบนิดๆนะนะครับเป็นตัวที่แบบเน้นการ heal เอช พี ให้กับตัวเองนะครับยิ่งถ้าอยู่ในดักแด้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเพิ่ม เอช พี เยอะมากๆถ้าเกิดว่าเราทำ damage กับ creep หรือว่าทำ damage กับฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันจะเน้นแบบการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองซะส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นตัวเดียวนะที่มีการฟื้นฟู เอช พี เยอะที่สุดในเกมนะผมคิดว่านะ ส่วนเรื่อง damage เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมัน damage มันแรงไหมนะครับเพราะว่า เขายังไม่ได้บอกมาไงว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันสร้าง damage อะไรยังไงเท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันเนาะเมื่อตัวเกมนี้เนี่ยอ่าไม่ใช่ดิเมื่อฮีโร่ตัวเนี้ยมันเข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับซึ่งมันจะเข้าเซิร์ฟไทยในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้นะครับผมอีกสองวันนี้นะฮะก็เตรียมตังกันไว้ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าฮีโร่ตัวเนี้ยมันจะวางขายในร้านค้าเลยหรือว่าจะแบบให้เราแลกสะสมชิ้นส่วนเหมือนธานอสนะครับอันนี้ก็รอดูกันนะครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็หากเพื่อนดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคครับขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝันดีครับผมสวัสดีครับ
I sensed you would come. Violent people must be dealt with violently. Fight me, and your existence is in peril. Life's only constant is change. I do not let others fight my battles. In all the universe, the battle that matters is here. I see weaknesses to exploit. Life's only constant is change.
Protect Allied turret.